อันนี้อยู่จังหวัด ฮะ ขอนแก่น เป็นชื่อเป็นร้อยครับ กลับก่อนเหลือแค่ประมาณจะคนนี่ อันนี้จังหวัดไหนลูก โอ้ยูโรบุรีครับพี่น้องครับยูโรบุรี เอาอยู่ทางบ้านพ่อแหลมตัวนี้พ่อแหลม
เมืองยังอ่ะ
เดินทาง
ฮะ
เดี๋ยว ฮะ
เดินเสื้อไหมพุ่นล่ะไปแล้ว
อ๋อเขาเอาไปกรีดยางมาเหรอคะ
ว่าเป็นซุปเก็บเห็ดบอก
ปัตตานีจะกลับบ้านค่ะ
ฮะ
เหมือนโดนเหมือนพวกเก็บเห็ดออกเพื่อ
จะปัตตานีเอามากักตัวก่อนคนนี้
ปัตตานี
โอเคมากักตัวก่อน กักตัวสัก
เบื้องหน้าว่านั่งตานี่ไว้เนาะ
มาจาก
3วันที่3ถึง3วันที่32จะกลับบ้าน อยู่จังหวัดกระเดกกะลา
จังหวัดบึงกาฬ
อ๋อจังหวัดบึงกาฬเอาตัวมาเต้นโดนเราบ่
มาบ้านนี่ครับ
มาเมื่อวาน
บ้านก็เด็ดๆนี่แหละ
เอ้า
อยู่ค่ารถน้ำเขาอยู่ที่
พ่อได้กักค่ารถ200
เจอกันไปลูกไป
700ด้วยครับ
ค่ารถ700เอามาน้ำสายบุรีมาสมัครน้ำบุรีที่แรก
ถ้าสมัครน้ำมันคุณพ่อแหลมทอดการแพทย์ประเทศไทยค่ะ
โอ้
กับเมนูอีกค่ะเป็นมาให้มา
โอ้คนไหวมาเต้นอยู่แถวใด
เพราะท่านได้ขึ้นเวทีอยู่ค่ะ
เอา ไปกักตัวไปก่อน
มาปุ๊บ
ไปกักตัวไป
มาปุ๊บ
เอาพอดีบักลาพอดีเอาบักลาอยู่บ้านไหนก่อน
เบื้องหน้าก่อนค่ะ
เดี๋ยวบอสดู
ดูหน้า
คือเบา
ถาม
ดูไฮโคโลก
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัว ใจ
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้ครับสดๆนะครับอยู่ข้างบ้านพักเนี่ยครับเพราะว่า ในบ้านพัก ก็ทำการวางของต่างๆ นะครับ สดๆจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งทีมงานเฮาได้ทำการเข้าบ้านเมื่อวานนี้ นะครับ มื้อนี้ก็สิมีการแจ้งข่าวนะครับสำหรับน้องๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนที่บ่ทันได้กลับบ้าน นะครับแล้วก็ทีมผู้บริหาร ก็สิทำการแจ้งข่าว นะครับให้ทีมงานเฮาสิไปยังได สิอยู่ยังไดบางคนก็นอนเพิ่งตื่น บางคนก็ไปกินข้าวอยู่บางคนก็กลับบ้านครับส่วนมากคือกลับบ้าน นะครับอันนี้คนที่อยู่บ้านพักแต่ว่ามื้อนี้สิเป็นแบบไหนเฮาก็จะแจ้งกันอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย นะครับในส่วน เอา
ผู้ใดล่ะ
เอาไปจ้า
เอา เดี๋ยวนี้แมสมียังนี่ อันนี้แมสมียังนี่
แม่โคลน
โอ้ ปาดผู้อื่นล่ะใส่ยังซี่นี่แม่
เดือแมสหน้ากากเทวดา
เออมันคือใส่เอาเปรียบหมู่แท้คุ้มมันหัวหอดหน้าหอดตา
กันยังล่ะ
กันยัง
กันเสนียดจังไร
โอ้ยกันไปเบิดได้ตัวนี่
กันไปหมด
<laughs> ลึกลับขนาดเลย
เฮ้อ อ่ะเฮาสิเริ่มนะครับมาเบิดทุกคนไป น้องๆนะครับอันนี้สมาชิกทีมงานเฮา อันนั้นน้องๆท่านใดมานอนอยู่ในอูนั่นน่ะ
เตรียมตัวกลับบ้านบ่
อันนี้น้องนุ่ย รอฟังแจ้งข่าวคือกัน
อยากรู้ว่าเรากันโรคหยัง
จะลวกหยัง
กันโรคออก กันโรคออก
กันโรคออกจากร่างกาย
อุ้ยแม่ชนิดพิเศษไหม แน่นอนแต่ว่า เพราะว่าเมื่อวานนี้เขายังรอความชัดเจนจากเจ้าภาพ นะครับแล้วน้องๆทำความสะอาดบ้านพัก ทำความสะอาดชุดต่างๆนะครับ พยาบาลมานาชัย ในโอวาทน้องๆเขาก่อน
เอาก่อนอื่นก็
เอาปรบมือจะสวดเอา
สวัสดี ทีมงานเฮาอีกครั้งหนึงเนาะ เหลือน้อยเหลือหลายก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญคือกัน
ส่วนหลายกลับบ้านครับ
ผู้ฮู้ก็กระจายข่าวต่อให้กับทีมงานได้รับทราบเด้อ นี่คือหลังจากเฮาเว้ากันเมื่อวานทีนึงแล้วล่ะ
ส่วนคอนวอยก็กลับบ้านหมดแล้วครับ
มันยังบ่ทันได้มีความชัดเจนทางด้านเจ้าภาพ กับทางด้านรัฐบาลพอดี บ่ายมาเมื่อวานนี่ความชัดเจนมันก็เริ่มขึ้น ก็ถือว่า 100% ก็เลยทางฝ่ายผู้บริหารก็เลยคุยกัน นะครับ เฮาสิดำเนินการเฮ็ดจังไดต่อไประหว่างผู้ที่อยู่บ้านพัก แล้วก็ผู้ที่กลับไปแล้ว ก็เลยได้มาคุยกันเมื่อวานนี่ก็ พอดีมันล่มมัน พอดี ฝนฟ้ามาเนี่ยก็เลยบ่ได้คุยกันก็เลยยกยอดมามื้อนี้ สิขอว่ากับทีมงานเฮา ในด้านสายแดนเซอร์เนาะ ด้านต่างๆแล้วก็ในส่วนอื่นเขาเจ้าก็กลับไปแล้วแจ้งทางโทรศัพท์ แจ้งทางแชท ทางหยังไปแล้ว นะครับหัวหน้าโจก็บอกไปแล้วที่นี่ ก็เลยว่าสิมาคุยกัน ในส่วนของผู้ที่อยู่บ้านพักณตอนนี้ นะครับ เพราะว่าเรื่องงานของเฮา ก็สิให้นะครับ ทาง พี่โจเป็นผู้เว้าว่าเฮาสิหยุดพักจักมื้อ เฮาสิกลับบ้านได้จักมื้อเฮาสิเตรียมเพื่อ คันสถานการณ์มันคลี่คลายเฮาสิได้กลับขึ้นมา มื้อใด ก็สิได้บอกกันถือว่าช่วงนี้ให้เฮาเมื่อบ้านไปพักผ่อน สมองพักผ่อนร่างกายเด้อ ฝากไว้ให้ดูแลเจ้าของให้ดีพยายามตามที่เพิ่นเบิ่งเฮาเบิ่งในสื่อเอาในโซเชียลเอา แล้วก็พยายามเสพข่าวที่มันถูกต้อง นะครับโลกข่าวมันดีสิ่งที่มันลบมันเสียก็บ่ต้องลงไป นะครับบอกทีมงานทุกคนมันเป็นกันทุกๆวง ทุกๆสาขาอาชีพ เราต้องทำใจแล้วก็ผู้ใด นะครับที่เมียบ้านเมียซองไปแล้วก็ นะครับก็ไปกระจายข่าวให้ ผู้ปกครองให้ญาติมิตรพี่น้องได้รับรู้ว่านี่คือ โรคระบาดมันเป็นแบบนี้แล้วก็การป้องกันเป็นแบบนี้งานของเราเป็นแบบนี้มันหยุดแบบไหนแบบไหน นะครับ
ครับ
ก็ได้บอกกันเด้อในช่วงต่อไปนี้ก่อนผมสิเว้าช่วงท้ายอีกหน่อยนึงก็จะให้ทั้งนะครับ หัวหน้าโจบอสโจนี่เป็นผู้เว้าให้ทีมงานสมาชิกเฮารับทราบช่วงนี้ครับเอาเชิญนะครับ
นั่งเว้านี่แหละเนาะ นี่หน้ากากที่บ่ค่อย ได้ยินเสียงไอ้บ่ คนเนาะ พอดีสิ่งที่เขาเว้ากันเมื่อวานนี้ นะครับคือรอความชัดเจน จากเจ้าภาพ แต่ว่าในเมื่อเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ บางมอง ยังบอกว่าให้เฮารออยู่แต่ว่า มาเมืองแล้วก็เลยบอกเจ้าภาพว่าขอเจ้าภาพเลื่อนเอง ถ้าเฮาไปสู่มันก็บ่ได้มันภาพออกมาบ่ดี นะครับถือว่าเฮารับผิดชอบต่อสังคมนะมันก็คือเฮาก็หยุดทำการหยุด ถือว่าขั้นต่ำอยู่เลยตอนนี้ก็คือ จากวันนี้เป็นต้นไปหรือเมื่อวานเนี่ยหรือเริ่มจากมื้อนี้ถึงวันที่15เมษายนเลย นะครับ เอาใจเข้ามาถึง15เมษายน ถือว่าสาวน้อยแพงเขาหยุด ทำการแสดง นะครับหรือถ้ามีเจ้าภาพทั่วมาว่าเล่นได้อยู่เด้อมื้อนี้เล่นได้มื้ออื่นเล่นได้แต่ มาเช็คมื้อแล้วหลายหลายอย่างหลายๆแนวถ้าเขาเล่นก็ต้อง เล่นไปกับ ว่าทำให้เขา ดูดี ต่อสังคม ฉะนั้นเราก็ต้องทำการหยุด ก็เหมือนหลายๆคณะมีหนังสือออกมาเหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะเรานะครับตอนนี้หมดทุกคณะเลย หมดทุกคณะเลย ฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องถือว่าเป็นการ ร่วมไม้ร่วมมือกันร่วมด้วยช่วยกันกับสังคม นะครับ บัดนี้ หลังจากนี้ไปผู้ใดเมียบ้าน สิไปอยู่จังไหนกินจังไหน ทุกคนต้อง ดูแลเจ้าของ สิไปเฮ็ดงานอื่นก็ยังยากอยู่เฮ็ดจะได้ให้เอาตัวรอดเท่านั้นล่ะในวินาทีนี้ นะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นอยู่ดอก คิดว่าอาจจะมีประเทศหรือในประเทศเรานี่สิมีคน คิดค้นยาต้านไวรัสตัวนี้ได้แล้วน่าจะคลี่คลายหรือจะน่าจะดีขึ้น แล้วผู้ใดไปเฮ็ดงานอีหยังหรือผู้ใดอยู่บ้านซื่อ กลับไปบ้านไปยามพ่อยามแม่ไปอยู่บ้านอยู่ซองก็ให้รอการแจ้งเตือนรอสัญญาณจากหัวหน้าจากทีมผู้บริหาร นะครับ สมมติว่าวันที่15แล้วนี่ ไม่แน่อาจ หรือก่อน15เพื่อแบบว่ามันดีขึ้นแต่ว่า เขาต้องประกาศหรือหัวหน้าได้แจ้งแล้วว่าหลังวันที่15เพื่อ16มีงานเพื่อ17เขาได้ไปแสดงนี่แหละทุกคนก็ต้องรอความชัดเจนเด้อ นะครับรอความชัดเจนจากทางด้านวงเรา
ขอความจาก
ครับ บริในส่วนบ้านพัก ที่แรกว่า สี ผู้ใดอยู่ไกลอาจจะมีคนบ่อยู่บ้าน มาคิดไปคิดมากก็เลยเอาจั่งซี้ดีกว่า เพราะว่าบ้านพักสีทำความสะอาดนั่น ถือว่าโอกาสปล่อยให้ทุกคนเมื่อบ้านไปหาพ่อหาแม่ ไปยามบ้านเพราะว่าเขาเปิดวงมานี่แทบหลายคนแทบสิบ่ได้กลับบ้านเลยบ้านพักเขาก็ยังบ่ได้เข้าเพิ่งได้เข้าเมื่อวานนี้ ฉะนั้นเราถือว่าให้โอกาสตรงนี้ ให้กลับบ้านกลับซองน้ำ นะครับ อย่าไปสร้างภาระให้สังคมเด้อ ในส่วนที่ นะครับในส่วนที่
อยู่ที่คน
กลับไปว่ามันไปกินเหล้าเมายา ยาเสพติดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแบบนี้ว่าเอา ให้เขาได้ว่ามาเห็นงานอยู่สาวน้อยเพชรแพงแล้ว เป็นคนหูผู้ดี นะครับในส่วนการทำงานเมื่อวานนี้ ก็ทำการคาเหนื่อยต่างๆก็เคลียร์กันแล้วเนาะ ครับเมื่อนี้หัวหน้าก็เลยว่า นะครับ พ่อได้จ่ายค่ารถหรือให้ค่ารถสินน้ำใจน้องๆเมื่อบ้านเมื่อซองถือว่าเป็นการดูแล ของน้องๆทุกๆคน หลังจาก นะครับให้ค่ารถค่าลาแล้วทุกคนไปเก็บของเจ้าของเมียนของเจ้าของ นะครับเพื่อให้กลับบ้านมื้อนี้เลย
ให้กลับเลย
ให้กลับเลยเพราะว่าเขาก็จะได้ล็อกบ้านล็อกห้อง
บ่ให้อยู่บ่ให้อยู่ บ่ให้อยู่
บ่ได้อยู่ไผจักคนในบ้านพัก บ่ได้อยู่จักคน นี่สิอยู่ตั้งแต่คือยายเบอร์พุกลุกแน่เพราะว่าอยู่แค่ห้องสองห้องเท่านั้นก็คือ เฮ็ด YouTube เท่านั้นเพื่อสิให้เสนอผลงานให้พี่น้องในเบื้องตั้งโซเชียล เพราะว่าน้องๆทุกคนคือถือว่าโอกาสกลับบ้าน เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงทุกๆคนมากๆเลย นะครับหลังจากนี้ล่ะคือ ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ไป เป็นบทพิสูจน์ว่านี่ล่ะบ่มีงานบ่มีเงินเขาสิอยู่จังไดเขาสิเอาตัวรอดจังใดจังได เป็นบทพิสูจน์ว่าหัวหน้าทีมกับลูกทีมนำ
ในระยะแรม
สิฮักกันจริงแท้บ่
ในระยะแรมเดือนหนึ่ง
ในระยะเนี่ย เกือบเดือนนึงเนี่ย นะครับว่าแม่นกลับไปแล้วเลยทิ้งงาน นะครับอย่าให้แบบนี้อ้ายยังมั่นใจอยู่ว่า 100% 99% ต้องมีคนสู้กับบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องมีคนสู้ไปกับหัวหน้าเขา เพราะว่าเขาเหนื่อยมานำกันคักแล้วเด้ ตั้งแต่ซ้อมบ่ได้เงินจักบาท อยู่บ้านพัก เขาอดตารับขับตานอน ในการซ้อมตั้ง2 เดือน นะครับ อันนี้ในเมื่อมันเหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้วเขาก็ต้องยอมรับ
ครับ
เขาก็ต้องให้ความร่วมมือต่อสังคมกับทางราชการพร้อม
เอาเชิญเชิญ บ่ว่างครับบ่ว่าง
ส่วนของ
ต้องการ
อุปกรณ์ของวงต่างๆให้เก็บไว้ อย่าให้ว่าจุกของวง ติดไม้ติดมือของวงไปนำ
มันมาสิเตรียมไว้แล้วเด้ครับ
คนไหน
ต้องระบุมือมาเลย
รู้ตัวเองว่าเอาอุปกรณ์ของวงไปบ่แม่นหยังดอกเพราะว่าต่อไปวงสิได้ทำความสะอาด
ต้องระบุด้วยครับเพราะว่างานมันหลายครับ
วงก็สิได้ทำการ ซักล้าง
มีหน้าก็
เคลียร์ของต่างๆนะครับ
คิวเยอะแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมื้อใดระบุเลยไหมครับ
แล้วก่อนเปิด
มันจัง
ก่อนเนี่ยก่อนสูนะก่อนมือมีงาน นะครับเราต้องมาซ้อมกันก่อนเตรียมกันก่อน ทบทวนความจำเพื่อความพร้อมเพรียงก่อนสิออกงาน แต่ในตัวนี้คือผมว่าล่ะให้ทุกคนกลับบ้านกลับซองไป ถือโอกาสไปยามพ่อยามแม่ ยามบ้านเจ้าของ นะครับใจหายกันเขาเคยอยู่นำกันเนาะ จังสิวางไหนเคยอยู่น้ำหมู่น้ำพวก เขาออกงานนำกันซุมือเห็นหน้าเห็นตากันซุมือ บัดนี้บ่เห็นหน้ากันแล้ว แต่สิคิดฮอดคิดถึงอยู่
นี่นะ
ให้อดเอาเด้อ
มา
ทุกคนอดเอา
นายยังไง
ใส่เงินอย่างประหยัดเงินที่เหลือแต่ใส่กันอย่างประหยัด อย่าลืมว่าคนที่เขาลำบากกว่าเราอีกให้คิดถึงจุดนี้ล่ะคนที่เขาลำบากกว่าเราอีกก็ยังมีอีกเยอะ
ครับ มา ต้องฝากประจมูกนะ
แล้วก็บ่ได้เป็นแต่เฮา
เปิดทำไม
เป็นทุกวงเป็นทุกสาขาเป็นทุกอาชีพเป็นทุกตำแหน่งงาน จะได้แล้วผู้ใดมีของอยู่บ้านพักกระเป๋าเสื้อผ้ายังเก็บเอาเด้อสิได้ทำความสะอาดเป็นห้องเป็นห้อง
เดี๋ยวพ่อพาไปรับเดี๋ยวพ่อพาไปรับ เดี๋ยวไปรับ
แล้วก็อุปกรณ์ของวงยังเอาไว้เลย นะครับ มีผู้ใดตั้งแต่มานี่บ่ได้กลับบ้านจักเทื่อมีบ่เอายกมือหน่อยยังไม่ได้กลับบ้านสักคนเลย
อืม
ยังไม่ได้กลับบ้าน
อยู่บ้านพักนี่อย่างเดียวเลยบ่
ตั้งแต่
ไปบ้ง
ปีกายแล้วค่ะ
ได้ปีไก่เลยบ่
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
ตั้งแต่ปีไก่บ่ได้กลับบ้านครับ
อันนี้ก็บ้านอำเภอ
ที่บ้าน
ปักธงชัย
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 โคราชบ้านอันนี้บ้านอำเภออะไร โชคชัย
โชคชัย
ชนใกล้กันโชคชัยกับปักธงชัยติดกัน
นั่นแหละกลับไปให้ดูแลเจ้าของนำ สำคัญคือต้องดูแลตัวเองอย่าให้ว่าได้ยินข่าวว่าเอาไอ้เสื้อมาแปดหมู่ หรือเอาเสื้อไปแปดเทศบาลเพิ่น แต่นั้นเราดูแลตัวเองเด้อผู้ใดคิดว่าสิซุ่มเสี่ยงก็ไปตรวจ นะครับหรือดูแล เมืองอ่านเมืองเขาหลีกเลี่ยงได้อย่างไรเขามีหน้าที่ป้องกันได้อย่างไรวินาทีนี้เราป้องกันตัวเองได้อย่างไร ในการลบเลี่ยงหลีก เลี่ยง โรคไข้โรคระบาดไวรัสโควิด-19 นะครับ
ก็ฝากน้องๆทีมงานทุกคนเด้อ กลับบ้านไปเฮาก็ เอาแนวดีๆจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเด้อ แนวบ่ดีเฮาก็ทิ่มไป ทิ่มไปก็อย่าเอาเก็บมาคิด ให้เฮาเป็น ประชากรที่มีคุณภาพทุกอย่างเป็นศิลปิน หมอลำเป็นนักแสดงแล้วก็
พี่ปอเขียนชื่อไว้ด้วยนะ
ที่มีคุณภาพ อย่าไปยุ่งหลักๆผมว่าอยากให้เรื่องที่สุด คือถ้ากลับบ้านไปอย่าไปเกี่ยวกับยาเสพติดอย่าไปเกี่ยวกับสิ่งมันอบายมุขที่มันบ่ดี นะครับเดี๋ยวเฮากลับขึ้นมา เฮามาเต้นผ่อนคลายเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น รับประกันเป็นอาชีพเฮาต่อไป ทุกคน
มันเหลือหลายงานอยู่เด้ไปเบิ่งหัน
เดี๋ยวอีกเยอะที่เราต้องมาสู้ต่อกันสำหรับฤดูกาลนี้
เพื่อหาขามันดีขึ้น3 4 5มือนี่บ่นี่เพื่องานสงกรานต์กลับขึ้นมาเยอะเก่าหรือเพิ่นเลื่อนมาใส่อีกจ่อๆนี่หลังเริ่มจาก 16 17 18
เดี๋ยว ต้น อาจจะเร็วขึ้น
นั่น รอสัญญาณนั่นรอสัญญาณทุกคนรอสัญญาณ
ครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพไปดีเดินทางกันตลอดปลอดภัยทุกคนนั่นแหละ เนาะ พ่อใหญ่แหลมก็จี กินฮอดลูกหลานแล้วเจ้าบัดนี้ เขามีบ้านเบิด สายจวด
คุณหัวจะมาอีก
บอสครับเราพูดน้องๆที่ว่ารถเขาไกลรถไกลเขาบางบางแทนรถ
เอามืออื่นก็ได้
เป็นพรุ่งนี้เช้า
เพราะว่า
ให้กลับหมดทุกคนเลยเนาะก็ต้องกลับหมดทุกคนเพราะว่าเราจะทำความสะอาด จะซ่อมแซม บ้านพักจะทำความสะอาด จะได้เบื้องระบบ นะครับ แล้วก็ชุดใครที่มันชำรุด ที่เป็นชุดของวงเก็บไว้เด้อ นะครับ เอาย่าง ดูแลซอยกัน
อ้วน อ้วนเขากล้อง ถือโอกาสได้พักผ่อนร่างกายนั่น เขาเหน็ดเหนื่อยมาแล้ว
ก็มีของอย่างของเธอก็มีแต่บริสุทธิ์ไม่เดี๋ยว ชุดก็ตามคุยกันมาแล้วว่ากลับมาจะดีสัก ไม่ได้มีอะไรหรอกรถก็ไม่ได้รื้อไม่ได้มีอะไร
ก็ถูกต้อง
แล้วมันหายอ่ะ
นั่นแหละ
เพราะนั้นก็
คุยกันแล้วคุยกันแล้ว
รักษาแล้วกัน เราคือนี่บริสุทธิ์ คือตอนนี้รถไม่เปิดหรอกรถไม่เปิด
กลับมาจังหวะเปิด
ขอให้กลับมาสมบูรณ์แบบทุกคน
ถ้าของเสียมัน
ปกติ
เอาเป็นว่าเอาของใช้ส่วนตัวไป
รักษาชีวิตเจ้าของให้ดี ให้คุ้ม
น้องหรือว่ายังไงพวกเรา ก็ของพวกเธอเองอะล่ะ เพราะว่าทำมันมากว่าของพวกเธอละหาย
บ่ได้อยู่นั่นหายคือว่าน่ะจบแล้ว
นั่นแหละคือบ่เปิด
เอามาเร็วมาเร็ว คือว่าสินน้ำใจได้ส่งค่าน้ำมูกน้ำมันน้องๆ
ตามรายชื่อ ไล่มาจากหัวแถวมาเลย
เอาเป็นว่ารถ ของที่อยู่รถเราจะไม่เปิดเราจะกลับบ้านพัก
ในฝั่งเรียนเลยนี่
ทำงาน ก็คือให้กลับบ้านก็คือไป
ไต้หวันถึงจะลงให้นะคะ
ตามคิว
ของใช้ส่วนตัว มันจะได้ไม่ต้องหายของใคร
ไล่มาจากไอ้เปิดมาคุณเลยมันยังไง
หรือคุณปอว่าไง
ว่าบางไหน
อย่างที่คุยกันเนาะ
ไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิด
ไม่เปิดไม่เปิดค่ะไม่เปิดไม่เปิด
จะหายมันจะเสียหายคนที่เขาไม่อยู่ตอนนี้ก็มี
เปิดทำไม
เอามาเลยต่อคิวกันมาแล้ว
ฟังหนุนเลยไล่มายังไง
ลุกขึ้นค่ะ
คนละ200 บาทเด้อ
ค่าสินน้ำใจเป็นค่าเป็นค่าล่าง
เฉลี่ยกันเอา เดี๋ยวถามเฟิร์สอันนี้เฟิร์สอยู่จังหวัดไหนนะเอา ฮะสารคามอยู่สารคาม ทึนทึก
ค่ารถวิ่ง5 บาทเราขึ้นถึง
สารคามเอาคือทุกคนนั่นแหละเฉลี่ยให้ทุกคน อันนี้อยู่จังหวัดไหนลูก
ได้หลายแน่นอน อยู่ไกลมามู
เอากระเป๋าไว้ในห้องใบหนึ่ง
มันมีของสำคัญอยู่ของมัน
อันนี้สำคัญเอา ไม่เป็นไรเก็บไว้ดีแล้วอันนี้สำคัญคือเอาที่ตัวไปนะ อันนี้อยู่จังหวัดไหนลูก เอาอยู่อุดรไป
ไม่อยู่สุจังหวัดนะ อุดรโคราชชัยภูมิ
อันนี้อยู่จังหวัดไหนลูก
โกสุมกับไรคนอยู่
โกสุมเยอะโกสุมเยอะเดี๋ยวโกสุม
อันนี้อยู่จังหวัดไหนลูก
ปราจีนบุรี
โอ้อยู่ปราจีนบุรีครับพี่น้อง
ไกลมากเลย
กลับไหมนะ
ตัวเอง
กลับปะ
ดู รอสัญญาณ ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนนะลูกบิม อันนี้อยู่หนองคายครับพี่น้องครับอยู่หนองคาย
โอ้ไอ้ยังก่อนโอเด็ดดิ
นี่แหละโอเดตเสร็จทุกลายที่เขาบอก
อันนี้อยู่จังหวัดไหนลูก อันนี้อยู่โคราชอีกแล้ว
กันเอง
โคราช
เกรงใจกัน สาวสวย
อันนี้อยู่จังหวัด โอ้ปราจีนบุรี
มาด้วยกัน เพราะวันที่มาหนูไปรับ
ดูแต่ชุดก็โอเคเลย
อันนี้อยู่จังหวัดไหนลูก
นี่อ่ะ
อันนี้อยู่จังหวัด ฮะ ขอนแก่น เป็นชื่อเป็นร้อยครับ กลับก่อนเหลือแค่ประมาณจะคนนี้ อันนี้จังหวัดไหนลูก โอ้อยู่ลพบุรีครับพี่น้องครับอยู่ลพบุรี
ป้าบ่หูบ่หูเลย
เอาอยู่ทางบ้านพ่อแหลมตัวนี้พ่อแหลม
เมืองยังอ่ะ
อยู่ลพบุรีมานะลูกหลานเจ้า อันนี้ สารคาม อันนี้น้องแซมอยู่จังหวัด โอ้สกลนคร
โอ้
อันนี้
ไก่อยู่
อันนี้ นครราชสีมา
คนหลายจังหวัดต้องบอก คนหลายจังหวัด
ออกโคราชอีกแล้ว
โคราชขึ้นหลายเถอะ โอ้มั่งโคราชมาแล้ว
อำเภอไหน
น้องจ้อยบอกว่าเป็นมาน้องจ้อย
นี่ละนี่ละนี่ละ
หันหน้าเขากล้องด้วย
คือน้องจ้อย อันนี้จังหวัด โอ้เลยเมืองเลยพี่น้องทางเลยก็มี
ดูหน้าแม่นี่เนี่ย ดูไม่นี่แล้ว
อันนี้ททท โอ้พี่น้องชัยภูมิ ครับแคนดี้บุรีรัมย์
โอ้ เมืองป่าในวินตัวนี้ บุรีรัมย์
โจโจ้ โจอยู่
สุดท้ายแน่นกว่า
อ๋ออุดร
ก็ตัดผมต้องผมผู้ใช่ปะ
มันปล่อยได้แล้ว
ลูกเกอร์อยู่จังหวัดเขาชน
เฮ้ยมันอยู่ขอนแก่นอยู่นะ
หนูอยู่ชลบุรีอยู่กับชลบุรี
นี่จะกลับชลบุรีเลยลูก
บ่ได้ครับ
เอาเฉลี่ยกันเอาถ้าเพื่อนไป อันนี้ จังหวัด
น้องกลุ่ม
บ้านเกิดสกลแต่ว่าสมโนครัวตอนนี้อยู่ที่หัวหินประจวบ
แต่ตอนนี้อยู่ที่บ้านแพง
แต่กลับที่ไหนจะอยู่บ้านแพง จะย้ายมาอยู่บ้านแพง
พี่คิดถึงอยู่ที่
พี่คิดถึงคนไหน
อ๋อน้องคาย
น้องคลาย
บ้านผมกลับยากครับมันต้องกลับตอนเสาร์
อยู่ที่จังหวัด อ๋อกาฬสินธุ์
เธอข้ามมาอีก14 วันเธอต้องมาอยู่นี่14 วันสรุปแล้วเดือนหนึ่งเธอหายไปเลย
อันนี้จังหวัด สารคาม
เจ้าภาพขึ้น
อันนี้จังหวัด
เพราะว่ากลับเป็นคนเขาจะนับ14 มื้อ
โอ้ยอยู่ที่จังหวัด
วันนี้ว่า14 มื้อกลับมาแล้ว
โอ้
14 วันสรุปแล้วเหมือนปีพอดี
สู่จังหวัด
อันนี้อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดโอ้
เราก็พร้อมกัน
ยันน้
อันนี้อยู่ที่จังหวัด
ำโคราช
โอ้โหโคราชไหนไกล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  อันนี้จังหวัดอะไรลูก โอ้ยน้องข้างซ้ายเอามา มิมี่สุรินทร์บ่
หอบสารหอบเสือ
แพ็คคู่เลย สุรินทร์แพ็คคู่
แอดกลับไหม
ไม่
เนี่ยทำความสะอาดบ้านพักนี่อันนี้พาลงเราปีนี้นะ
พาลงสิ ไอ้
สองคนนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าเขาทำความสะอาดบ้านอยู่ตลอดเขาไม่เคยกลับบ้านเลยค่ะ3 ปีแล้ว แอด
ไม่กลับเนาะ
ไม่กลับแอดเขาไม่กลับเขาจะทำ
ดูแลบ้านพัก
ดูแลบ้านพักอยู่3 ปีแล้วค่ะไม่เคยกลับเลย
แล้วกลับบ้านสักครั้งปี3 ปีนี้กลับบ้านกี่ครั้ง
1 ครั้ง
แม่
และ1 ครั้งนี้ของเขาคือตอนไปแสดงด้วยนะเพราะว่าเล่นอยู่ใกล้บ้านเขาเขาเลยกลับแป๊บ1-2 ชั่วโมงแล้วกลับมาใหม่
แล้วนี่คือบุคลากรดีเด่นมาในปีไก่ได้เป็นบุคลากรดีเด่นนะครับแดนเซอร์ดีเด่นด้วยบุคลากรดีเด่นด้วย นะครับน้องแอด
ปีนี้ขอยกย่องก็คือเวลามีการมีงานไปพักแรมวัดบ้านไหนเขาคนนี้แหละจะเป็นผู้ดูแล
เก็บขยะฟาดเนี่ย
ขยะนี่แหละคนคนนี้แหละที่วัดสะอาด
อันนี้โอ้ยน้องเอิญดาวรุ่งกำลังมาแรง ต้องได้กลับบ้านเอิญอยู่จังหวัด เอาอยู่บ้านไผ่บ่อำเภออยู่บ้านไหน โอ้ศรีราชลำพูเมื่อกี้นี่ข้างกันที่เขาไปล่ำบ้าน มันเก้าหน่อยเมื่อกี้นี่ ดูแลตัวเองลูกแบงค์อยู่ที่จังหวัด เอาเราจะกลับกรุงเทพเลยไหม
เอายังครับไปอยู่กับพี่สาวก่อน
ที่จังหวัด
หนองบัวลำพู
เอาคนตัว
หนองบัวลำพู
บอสใบนี้มันใช้ไม่ได้
เอา
ทำไมใช้ไม่ได้จ๊ะ
ไอ้แม่ไอ้นี่แดนเซอร์ไหมแม่
หนองบัวลำพู
แดนเซอร์ไหมเดี๋ยว ลูกแม่
เปลี่ยน
ไอ้นี่แดนเซอร์ไหมแดนเซอร์ไหม
ห่วยคอยกันขอนแก่นสารคามชัยภูมิตัวสัก
อ่ะได้ยัง
ผมก็มาเต้นได้หางานมา
เดี๋ยวน้องเข้ามา
คุ้มนาไปดิคุ้มนาไป
ที่ปัตตานีค่ะ โอเคเดินทางปลอดภัยลูกไป
ปัตตานีค่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
แดนเซอร์ไหมหมดหรอ
ปัตตานีค่ะอ๋อเขาเอาไปกรีดยางมาเหรอคะ
มันเป็นซุปเก็บเห็ดบอก
ปัตตานีจะกลับบ้านค่ะ
ฮะ
เหมือนมันโดนเหมือนพวกเก็บเห็ดออกเพื่อ
จะปัตตานีเอามากักตัวก่อนคนนี้
ปัตตานี
โอเคมากักตัวก่อน กักตัวสัก
เบื้องหน้าว่านั่งตานี่ไว้เนาะ
มาจาก
3วันที่3ถึง3วันที่32จะกลับบ้าน
บึงกาฬค่ะ
อยู่จังหวัดกระเดกกะลา
จังหวัดบึงกาฬ
อ๋อจังหวัดบึงกาฬเอาตัวมาเต้นโดนเราบ่
มาบ้านนี่ค่ะ
มาเมื่อวาน
ว่าไม่ได้เต้นเลย
เอ้า
อยู่ค่ารถน้ำเขาอยู่ที่
พ่อได้กับค่ารถ200
เจอกันไปลูกไป
700เลยค่ะ
ไปรถ700เอามาน้ำสายบุรีมาสมัครน้ำบุรีที่แรก
มาสมัครน้ำมันคุณพ่อแหลมทองการแพทย์ประเทศไทยค่ะ
โอ้
กับแม่นุ้ยค่ะเป็นมาให้มา
โอ้คนไหวมาเต้นอยู่แถวใด
ก็จะได้ขึ้นเวทีอยู่ค่ะ
เอาไปกักตัวไปก่อน
มาปุ๊บ
ไปกักตัวไป
มาปุ๊บ
เอาพอดีบักลาพอดีเอาบักลาอยู่บ้านไหนก่อน
เบื้องหน้าก่อนค่ะ
เดี๋ยวบอสดู
ดูหน้า
คือเบา
ถาม
ดูไงโกโลกอุ้ย
เด่นเสื้อเขามาไก่พนันบอกกูเอ
มาได้จากมือแล้ว
ไม่ได้8 เดือนแล้วครับ
โอ้ยรุ่นแรก
ไม่เคยรู้เลยแต่อยากเห็นหน้าจังเลย
เด่นเสื้อมาได้8 เดือนแล้วว่าเต้
ร่องน้องไม่รอคือจังเวียนี่
มันน่าขนาดไข่คุณขึ้นนมจอยเนี่ยคุณไข่เด่นเสื้อนมจอยมา
เพิ่นเฮ็ดดังมาใหม่เด้อนั่นน่ะ
ดังมาไหมบ่
ค่ะ
เมื่อบางแขนสิมันก็จะคนอายุ70 ปีหมด
แถวใดเนาะเนี่ยเต้นแถวใดเนาะนี่
เอาคุยเอไม่เคยเจอหน้าเดนเซอร์
ไม่เคยนะ
ลูกน้องเจ้าไม่อยู่
แต่มาอายุ
โอ้จังหวะแถวมาลายูหอยคือจะมากใจแท้ เดี๋ยวนี้
เอา
เปิดหน้าเว้ากันแน่บ่เห็นหน้า
บ่ได้มัน ได้โอ้ยไม่นี่ไปกักตัวไว้ก่อนเลยกักไว้ในกรงไว้ก่อน กักไว้ในกรง
กลางซีรอด
กูได้นี่ทัวมาบ่ได้แล้วนี่โอ้ยจะให้กินงานเขาให้ตาแดนเซอร์
สิมีเงินกลับปอยเป็ด
บ่ให้กลับดอก
โอ้ย
อันนี้บ่ให้กลับ ให้พ่อพี่น้องอยู่หมองนี้ซุมือ นะครับยายแหลมปุกลุกยายเวอร์ ยายแหลมปุกลุกยายเวอร์ยายนุ่ย ทีมงานดารายูทูบเบอร์ นะครับให้เฝ้าพี่เฝ้าน้องให้พี่น้องได้ไข่ ความซีเรียสในช่วงนี้ นะครับ จักคนล่ะพี่ปอเมื่อกี้นี่
บันทึกได้ยังนะครับ
โอ้เกือบ 40คนหมดตัวนี่
ได้แล้ว
กลับไปเครื่องนึง
เขากลับไปแล้วตั้งเยอะแล้วมั้งครับวันมาวัน
ก็
60% กลับไป
แรก กลับไปเยอะแล้วตั้งแต่เมื่อวานเราจ่ายเงินก็กลับบางคนก็กลับบางคนก็กลับมาเช้าเลย
แดนเซอร์ 105 คน
ครับ เอา
กลับไปพุ่นน่ะ
ถือว่านะครับเราก็ต้องได้แยกย้ายกลับบ้าน
แล้วสวีแล้ว
บ้านไผบ้านมันนะครับนี่คือผลสรุปสุดท้าย
ไหนเนี่ย
กลางเมษา
ล่าสุด
ของจักสิว่างไหนเนาะ
พุ่น
นะครับ
24นี่ว่าไง
ก็เป็นห่วงน้อง
กลางเมษานี่ต้องรู้
อยาก
ๆห่วงทีมงานทุกคนเคยเห็นหน้าเห็นตากันซุมือเห็นงานนำกันซุมือ นะฮะน้องๆเขากับกลับบ้านกลับซองไปเป็นเงาๆอยู่ จักสิว่างไหนล่ะ
เพื่อนหนูสั่นไม่ได้
บ่ได้บ่ได้แล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อแฟนคลับ FC ที่บ่ป๋าบ่ทิ้งกัน นะครับเดี๋ยวมื้อแลงสิพายูทูบเบอร์เพิ่นเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเมือง นะครับสาวน้อยเพชรดอนแข้ง สิเป็นแบบใดครับ แต่จังรอลุ้นกัน
จะเขายากจะนะรถผม
ภาวนาขอให้ผ่านพ้น ไปอย่างเร็วพลัน
ทั่วก็เลยดันเข้ามาเลย
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนำกันเด้อ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ช่วงนี้อดเอาเฮาต้อง ก้าวข้ามไปนำกันอย่างปลอดภัย ขอบคุณครับ